ยังยังยังอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่
ยัง
เอาต้องอยู่เหรอ
ก่อน
สวยสุด
ดนตรีมาเลยค่ะเดี๋ยวฟิลขาดดนตรีมาเลยเดี๋ยวฟิลขาด
รีบรีบ ไม่ได้ไม่ได้
โอเคจ้ะ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานแว้นไปบางนา เมื่อวานแว้นไปบางนาหนุ่มๆถามว่านี่ยาย่าใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เฮ้อเฮ้อเมื่อวานแว้นไปบางพลู เมื่อวานแว้นไปบางพลูหนุ่มๆเข้ามาดูทักชมพู่หรือเปล่าเนี่ย
ว้าว
เฮ้อ
ขอมือขอมือ
พูดเลยเล่า
ใส่ชอบขับแว้นปากแดงปล่อยเสียงขาดบ่อยบ่อยปากเปียวเฟียวฝารถโดนคนดีพี่ไปโชว์ข้าวรอปึ้มพี่ยาวคอยเห็นกันบ่อยบ่อยปาดลูกบอลห่วงทางให้เป็นน็อตในโดยเช็ดปั๊มลอยอิตาลี
อยากนั่งฟีโนเคอาทอตีโชคพี่ใหญ่
ใหญ่
ดีว่าโหด
ใหญ่จริงไหมคะพี่หา
ใหญ่จริงไหมใหญ่จริงไหม
ถึงแล้วจริงจริงหรือเปล่า
ถึงเร็วไหมอ่ะ
จะใจน้องจะอยู่ยาวนะเป็นบอยสาวของพี่คนเดียว
ร้องเพลงมา หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานเขาแว้นไปลาดกระบังด้วยแหละเมื่อวานเขาแว้นไปลาดกระบัง
ทำไมอ่ะ
หนุ่มๆถามจังนี่มาตังใช่ไหมเนี่ย
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เมื่อวานแว้นไปบ้านแพ้วเมื่อวานเราแว้นไปบ้านแพ้ว
ไปอีกแล้วเนี่ย
หนุ่มๆมาแซวเอ๊ะข่าวแล้วยังเนี่ย
โอ้ย
สุดยอดมากวันนี้
จ้ะ
ขอเสียงดังให้กับตัวเองหน่อยได้ไหมฮะ
ขอเสียงหน่อยครับผม
โอ้โห อ้าวแล้วยังมีโชว์อีกเหรอพี่
ยังมีอีก
อะไร
แค่นี้มันไม่พอ
แค่นี้ไม่พอ
แกสนุก
เดี๋ยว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 
อะไร
เดี๋ยวถามก่อน
ไปเซ็นเหงื่อก่อนไหม
เขาเอาเหรอ
อะไรไหม
เขาพร้อมที่จะสนุกกับเราไหมไหนขอเสียงดังๆได้ไหมฮะ
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่สนใจฝั่งนู้นเลย
เอาฝั่งขวาฝั่งขวาเสียง
ขอเสียงหน่อยแล้ว
อ่ะข้างหลังข้างหลัง
ใครครับ
ข้างหลังข้างหลังขอ
ข้างหลังแล้วฝั่งซ้ายแล้ว
โอ้โหเต็มที่มาก
ใครกรี๊ดดัง
เดี๋ยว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 
ที่ดี
ยังไงเพิ่งอย่าเพิ่งทาง
อะไร
ซ้ายมือขอเสียงดังๆได้ไหมคะ
เยี่ยมมาก
หนูว่าเขาพร้อมแล้วหนูว่าเขาพร้อมแล้วเราก็ควรจะพร้อม
แล้วพร้อมแล้วงั้นเราไปเลย
ดนตรีมาเหอะ
ยาวๆ จัดไปครับผม
ใครร้องได้ตะโกนออกมาดังๆสุดยอด
ช่วยกันโดดด้วยนะ
ทุกคน
สองมือมา
เธอจึงทิ้งฉันไป เธอ
ร้องดัง
ทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
เข้ามาจากไหนครับ
ทุกคนมือสูง ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอก็รู้ใช่ไหมว่าเธอมีความหมายกับฉันขนาดไหน
ว่าไงว่าไง
พร้อมยัง
มากเท่าไร
เฮ้
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งก็ลบคำสอนลาเธอเอาไว้ประโยคต้องมือที่กลับรักเธอก็อย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากโลกจะหมดใจแต่ถ้าเธอใจยังรักยังห่วงใยความหมายของเราคงพอมีความหมายที่ควรจะจากกันไป สองมือสองมือสองมือ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เพลงต่อไปเลย
ทุกคนมา ทุกคนทุกคนทุกคน
เพลงมาอีกแล้ว
ต่อนะต่อนะมา สองมือมา
ไปผมจะมาโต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  ไปร้องเพลงนี้ก่อนช่วยด้วย
เพียงกระซิบบอก บอกฉันสักคำ
ว่า
เธอไม่รักไม่ยอมจบช้ำ ตั้งจบความสัมพันธ์ครั้งก่อนไม่หวานชื่น ตาคนว่า วอน
ว่าไง
ใจความรัก ว่าจะท้อน
ช่วยร้องหน่อยแล้วช่วยร้องหน่อยแล้ว
รักรักคนไป ไว้ในความทรงจำ ทุกทุกการจะจดจำไว้
เดี๋ยวไปไหน
ฉันชอบ
อีกทีมาอีกที
ฉันชอบ
สุดท้ายแล้ว
ฉัน ชอบ
ขอเสียงให้ตัวเองหน่อยแล้ว
Happy New Year ค่ะ Happy New
มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
อยากร้องเพลงต่ออ่ะช้ำชอบกว่าใคร